กราบสวัสดีครับ ผม Tanny Chalala ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inside อาร์ ซี Tank Thailand ครับ ในวันนี้เนาะก็ได้ดัดแปลงนะครับผมเจ้ารีโมทของ CS ที เค ยี่สิบหก เนาะ จากเดิมๆเนี่ยมันจะใช้บอดี้ตัวนี้นะครับ ผมรื้อไส้ในออกหมดเลย รื้อออกหมดเลยเห็นไหมครับมันจะมีแผงวงจรโง่ๆเล็กๆ อันนึงนะครับ ก็รื้อออกนะฮะตัวพวกจอยสติ๊กแล้วก็สวิตช์ทั้งหมดเราไม่ใช้เลยนะครับเหตุผลก็คือ ถ้าใช้รีโมททรงแบบนี้นะครับผมวิธีการบังคับเรามันอ่าของผมเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ นะครับจะอยู่ลักษณะนี้คือมันเล็ก มันเล็กนะครับมือผมนี่อ่ามันก็ไม่ได้ใหญ่หรอกก็คือมือมาตรฐานคนไทยปกติอะนะครับมือผู้ใหญ่อะนะฮะมันเล็กเนี่ยเวลาที่จะบังคับช้าๆนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาหรือแม้แต่ปุ่มยิงอะไรต่างๆมันวุ่นวายนะครับเดิมๆเนี่ยปุ่มสตาร์ทเครื่องจะอยู่ตรงนี้ดับเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับปืนกลอยู่ตรงนี้เนี่ย คือแล้วยังไงต่อนะฮะพอเวลาผมจะหมุนป้อมไปยิงปืนกลไปวิ่งไปอย่างเงี้ย คือนึกออกไหมมันวุ่นวายผมต้องแบบโยกปืนยิงปืนกลหนึ่งปืนกลสองแล้วนี่ก็หมุนป้อมไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าตำแหน่งมันอ่ะมันยังไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็เลย ย้ายนะครับชุดไฟทั้งหมดของรีโมทเนี่ยไปใส่บอดี้ของ Henglong นะครับทำไมผมถึงต้องเลือกเอ่อบอดี้ Henglong นะฮะคืออย่างนี้ ผมเนี่ยเล่น Henglong มา เข้าน่าจะปีที่สิบละ นะฮะคือเล่นจริงจังนะเข้าปีที่สิบแล้วแต่ครั้งแรกที่จับรีโมททรงเนี้ย เอ่อก่อนสิบปีนะครับผมทีนี้ ตัวสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้สังเกตดูนะฮะมันจะพอดีมือเลยนะครับ นะฮะ คันโยก ก็จะพอดีมือปุ่มยิงอยู่ตรงนี้นะครับปืนกลกดนี้กดยิงอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลย นะครับ เกิดออกมาเป็นตัวนี้ นี่คือรีโมทแคนชูนะครับ ที เค ยี่สิบหก ที่เอาชุดไฟของรีโมทมาเนี่ยไปยัดไว้ในนี้หมดแล้วอ่านะครับจะสังเกตว่ามีสายชาร์จ Type C นะครับรูชาร์จ Type C อยู่ข้างล่างด้วยนะฮะ ทำอะไรไปบ้างนะครับ คือผมต้องบอกงี้ความวุ่นวายเนี่ยตัวตำแหน่งของตัวคันโยกเนี่ยมันไม่ได้พอดีกับตัวนี้ด้วยความที่รีโมทมันเล็กกว่าเข้าใจไหมฮะทีนี้ตัวคันโยกของเดิมเนี่ยมันก็จะไปอยู่แถวๆนี้สองข้างตรงนี้ผมเลยต้องใช้ตัวจอยสติ๊กเนี่ยของ Henglong นะครับต่อสายพ่วงเข้ามาเท่ากับนี้สวิตช์ของเดิมทุกอย่างรื้อทิ้งหมดนะครับต่อสายแยกออกมาเพื่อ เข้ากับฟังก์ชันสวิตช์ที่เราจะวางตำแหน่งเข้าไปตรงรูตรงเนี้ยจริงมันคือรูอ่าสตาร์ทเครื่องใช่ไหมของ Henglong เนี่ยโอเคผมก็เจาะโบไว้เอาตัวสวิตช์ข้างในออกนะครับแล้วก็ใช้เป็น ตัวสัญญาณนะครับเวลามีตึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันปิดตายอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้ยินอะไรมันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเจ้ารีโมทของ Kanshu เนี่ยมัน setting ทุกอย่างผ่านการฟังเสียงติ๊ดๆที่รีโมทนี่แหละนะครับผมก็เลยจะต้องมีพื้นที่ให้มันแบบมีเสียงออกมานิดนึง นะฮะใส่ที่วัดแบตเพิ่มนะครับจริงๆอ่าตั้งแต่เป็นรีโมททรงเดิมผมก็ใส่ที่วัดแบตไปอยู่แล้วแหละแล้วก็ผมเปลี่ยนแบตเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เดิมๆมาเนี่ยมันก้อนประมาณ สอง เอ นะครับอ่าแล้วทีนี้มันน้อยเกินไปนะครับผมเลยเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือกดตรงนี้เพื่อเช็คแบตได้นะครับเปอร์เซ็นต์แบตกดค้างไว้ ตัวนี้ก็ Lazada ครับไม่กี่บาทนะฮะสวิตช์มันจะมีอยู่สองตัวนะครับมีสวิตช์ตัวข้างหลัง แล้วก็สวิตช์ตัวข้างหน้านะครับไอ้สวิตช์ตัวข้างหน้าเนี่ยคือให้อารมณ์เป็นเบรกเกอร์แล้วกันนะฮะส่วนไอ้สวิตช์ข้างหลังเนี่ยเป็นสวิตช์ที่มาจากชุดไฟเดิมของมันนะครับ นี่ เปิดปิดนะครับ main switch main ไฟนั่นแหละ แล้วก็อันนี้คือสวิตช์ตัวนี้ผม on ค้างไว้ถ้าผมปิดไว้ มันก็จะไม่ติด อ่ามันเหมือนเป็นการตัดไฟนะฮะไม่ให้ตัวแบตเนี่ยมีไฟเข้าไปเลี้ยงมันตลอดเวลาหลักการมันจะเหมือนตัวบอร์ด เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะที่ไฟจากแบตมันจะต้องเข้าไปที่บอร์ดก่อนแล้วค่อยยิงจากแผ่นปริ้นเข้าไปที่สวิตช์นะครับซึ่งผมอยากจะมีสวิตช์สักตัวหนึ่งที่ตัดไฟทั้งหมดนะฮะกรณีที่เราไม่ได้เล่นนานๆเนี่ย เราดันเราโยกตัวนี้ลงเนี่ยคือ safety นะครับไฟจะไม่ถูกจ่ายเข้าไปในตัวแผงวงจรเลยนะครับจนกว่าเราจะโยกตัวนี้ขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราชาร์จแบตของเจ้ารีโมทตัวนี้นะครับมันจำเป็นที่จะต้องอ่ามีไฟเข้าไปอยู่ในบอร์ดด้วยไม่งั้นมันจะชาร์จไม่เข้านะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดผมจะจะชาร์จแบตนะฮะผมจะชาร์จผ่าน Type C ตรงนี้นะครับผมเอาสายโทรศัพท์เสียบปุ๊บแล้วสังเกตว่า ไฟมันจะกระพริบกระพริบไปไปมาเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือไม่ชาร์จนะจนกว่าผมจะเปิดตัวนี้ อ่าเปิดเพื่อให้ไฟจากแบตแล้วก็ตัวแผงวงจรเนี่ยวิ่งครบวงจรนะครับ อ่าอย่างนี้คือชาร์จอยู่นะครับถ้าในกล้อง YouTube นะครับจะเห็นว่ามันกระพริบอันนี้ไม่ต้องตกใจจริงๆมันไม่ได้กระพริบมันอยู่ที่ frame rate กล้องนะครับ อืม นี่คือชาร์จอยู่ถ้าเต็มมันก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ อืมแล้วก็ อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวปุ่ม start เครื่องนะครับผมจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือ start เครื่อง ตัวนี้คือดับเครื่องนะครับ ปืนกลที่หนึ่ง ปืนกลที่สอง นะฮะ ปุ่มยิงนะครับ ปุ่ม setting นะเท่านี้ก็ครบแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีตัวไว้ trim นะครับ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยของรีโมทตัวเดิมมันเนี่ยนะฮะ มันจะอยู่บริเวณนี้ นี่ มันจะอยู่ตรงนี้ หน้าที่ของมันนะครับ มันเอาไว้แค่ trim ซ้าย trim ขวาเวลารถวิ่งแค่นั้นเอง นะฮะ จริงๆจะไม่ต้องเจาะตัวนี้เพิ่มก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะอยากจะตั้งศูนย์รถใหม่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งแกะรีโมทถูกไหมฮะ มันจะไม่คือนะครับ ก็เลยเจาะใส่เลยนี่ฮะ trim ซ้าย trim ขวาเยอะน้อยแค่ไหนก็เนี่ยฮะโยกอย่างเงี้ยเอา อ่าอะไรเงี้ย มันก็เข้าท่ากว่านะครับ อืม กว่าที่จะเป็นตัวนี้ได้นะครับ เรามีตัวเสียไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวรีโมทของ Henglong ที่ผมไม่ต้องเอาจอยสติ๊กมันมาใช้เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะต้องเป็นเวอร์ชั่น หกจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แกะออกมารีโมท Henglong จะมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้เลย ตัวจอยสติ๊กที่ผมบอกคือตัวนี้ ตัวเขียวๆสองอันนี้ นะครับ ถ้าเป็นของตัว Canchu เนี่ยมันจะใช้จอยสติ๊กอันเดียวกับ พี เอส โฟร์ นะฮะ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ เนี่ยแหละ อ่า แล้วก็มี Xbox นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับ หลักการทำงานมันก็คือจะมีตัว ที่แบบว่าตัวไว้จับนะฮะ เวลาเราโยกซ้ายโยกขวา อ่า ก็ไว้ขึ้นลงแค่นี้แหละฮะ ทีนี้เนี่ย เจ้าตัวรีโมทที่ผมบอกอะงัดมาจาก หกจุดศูนย์ เนี่ย ส่วนใหญ่รีโมทที่อยู่กับผมเนี่ยมันจะพังนะครับ อาการของมันคือเวลาสตาร์ทรถแล้วเนี่ย ป้อมจะหมุนค้างหรือว่าป้อมจะยกปืนค้างตลอด หรือว่าก็รถวิ่งไม่ก็เดินหน้าตลอด ทีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้รีโมทที่ผมมีทั้งหมดที่แม่งพังๆเนี่ยมันคือตัวไหนพังอะไรบ้างนะฮะ กว่าจะงมหาตัวที่ไอ้ตัวนี้มันใช้ได้นี่ก็ อ่าล่อไปสองวันนะครับ อืม จนเจอตัวที่โอเคเฮ้ยเรา สมมติรีโมทตัวเนี้ยหมุนป้อมมันค้างใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเอาฝั่งล่างมาใช้ เราไปเอาฝั่งบนฝั่งยกป้อมฝั่งยกปืนเนี่ยมาใส่แทนนะครับ สลับไปสลับมาจนได้เป็นตัวนี้แหละนะครับ ไม่อย่างนั้นรถผมมันก็จะแบบ หมุนป้อมค้างอะไรอยู่อย่างนั้นแหละ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะฮะ เปิดสวิตช์ครับ ข้างหลังตึ๊บๆอ่า อย่างนี้แปลว่ามันบายกันแล้วนะครับ เพราะว่ารถเปิดอยู่นะฮะเพราะรถเปิดอยู่ ถ้าเกิดผมปิดสวิตช์รถเนี่ย สวิตช์ไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ อ่ะ ผมลองสตาร์ทฮะ นะ ใช้ได้ปกตินะครับผม นี่ หมุนป้อม ยกปืนขึ้นลง ยิงนะ นี่บอร์ด CS นะครับ ด้านหน้า มันเนียนขึ้นนะครับ ด้วยความที่มันกระชับมือ นะครับ แล้วก็ตัวก้านนี้มันยาวพอดีมือเลยนะครับ มันบังคับได้ so easy มากๆนะฮะ อ่ะ เรามาดูปืนกลที่หนึ่ง ปืนกลตัวที่สองครับ เราสังเกตว่าทุกครั้งนะที่ผมกดเนี่ย จะมีเสียงติ๊ดๆอยู่เสมอนะครับ ผมเลยบอกว่าผมไม่ต้องเว้นว่างตัวนี้เอาไว้นะฮะ เพื่อเราจะได้ยินเสียงดับเครื่องครับ ทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลา สาม วันเต็มๆนะฮะในการย้ายแผงจากตัวรีโมท CS มาที่ Body Henglong จริงๆผมคิดไว้ว่าจะทำนานมากแล้วนะฮะ แต่ผมดูแล้วว่าตัวแผงวงจรของตัว CS เนี่ยมันไม่ใช่เป็นกึ่งอนาล็อกเหมือนของ Henglong ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งพังไป สมมุติว่ายกปืนมันค้างอยู่มันพังตัวนี้มันพัง ของ Henglong นะ ถ้าเราเปิดรถสตาร์ทรถเนี่ยมันจะใช้ได้ปกติ แต่ถ้าเกิดเป็น CS เนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มันใช้ไม่ได้เนี่ยรีโมทจะเปิดไม่ติดเลย อ่ามันอัจฉริยะค่อนข้างมากนะฮะ มันจะฟ้องเลยว่า เอ้ย อันนี้พัง มันต้องมีอะไรสักอย่างพัง อารมณ์เหมือนรถยนต์ที่ไฟเครื่องมันโชว์ แต่เราไม่รู้ว่าไฟอะไรอะนะ นั่นแหละนะฮะ ไม่รู้ว่าอะไรพังอะเออ มันจะอารมณ์นั้นนะฮะ ถ้าเป็น CS เนี่ย ทีนี้มันก็จะเสียเวลาในการสุ่มไงว่าไอ้ตัวนี้มันพังไม่พัง แล้วบ้านผมมิเตอร์พังนะครับ ไอ้ตัวมิเตอร์ที่ไว้เช็คอุปกรณ์พวกนี้มันพังนะฮะ มันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ถ้าเป็น Henglong ก็คือพังเหรอสตาร์ทไปดิ สตาร์ทติดอะถ้าอะไรมันค้างอยู่ก็นั่นแหละพัง นั่นแหละครับ นี่คือ Henglong มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น CS ไม่ได้เลย นิดๆหน่อยๆ คือมันฟ้องเลยนะฮะ แล้วก็ ข้อดีนะครับของ CS อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่รถเนี่ยแบตหมดนะถ้าเป็น Henglong เนี่ย มันก็จะดับไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น CS เนี่ย รถจะบอกเรานะฮะว่าแบตเตอรี่มันอ่อน รถมันยังวิ่งได้ปกตินะ แต่จะมีเสียงพูดอยู่เสมอว่า เอ้ย แบตคุณอ่อนนะ แบตคุณจะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วอะไรเงี้ย low battery อะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่คือ CS นะครับ เป็นเหมือนกันนะฮะ ทั้ง ตัวรถแล้วก็ตัวรีโมท ถ้าตัวรีโมทเนี่ยไฟ ถ้าเกิดแบตตัวรีโมทจะหมดเนี่ย มันก็จะติ๊ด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 ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้เนี่ยของ Henglong ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดตลอดเวลา แต่ Henglong เนี่ยจะไม่บอกเวลารถแบตหมด แต่ CS มันบอกเวลารถแบตหมดด้วย ซึ่งเยี่ยมมากเลยนะฮะ กันเวลาที่เราลืมใส่ลืมถอดแบตนะครับออกจากรถเนี่ย ผมเคยเป็นแต่ก่อนเหมือนกันใส่ลิโพเนี่ยแล้วค้างไว้รถลืมนะฮะ แล้วมันก็หมดไปเลยแล้วแบตเราก็จะเสียไปเลยเผลอๆไฟไหม้นู่นนี่นั่นโอ้โหวุ่นวายไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยแบตมันอยู่ในรถ แล้วแบตมันใช้ไปเรื่อยแล้วพอแบตมันใกล้หมดรถจะบอกเราใช่ปะเพราะงั้นเราจะไม่มีทางลืมนะฮะว่าเออเราลืมแบตไว้ในรถเพราะงั้นมันจะคอยเตือนเราฮะว่าแบตมันอยู่ในรถอยู่ นี่คือข้อดีนะฮะ safety สุดๆนะสำหรับ CS จากตัวเล็กไปเป็นตัวใหญ่ เห็นไหมฮะ ดูไซส์ก็รู้ครับ คือแผงมันไม่ได้ใหญ่หรอกนะฮะแต่กว่าจะยัดเข้าไปแล้วก็กว่าจะหลบทุกอย่างโยกสายไฟทั้งหมดเข้าไปเนี่ยไม่ใช่น้อยๆสวิตช์ที่เห็นนี่สิบสองตัวนะครับ มันไม่ได้ว่าปุ๊บปั๊บได้นะฮะอย่างที่บอกว่าไฟ ground ทุกอย่างสวิตช์เคยต่อไว้กี่เส้น เวลาย้ายมาเนี่ยจะต้องต่อให้เหมือนกันด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะเปิดสวิตช์รีโมทไม่ได้ ไฟจะไม่เด้งเลย ไม่ต้องทักมานะฮะใครที่มีตัวรีโมทแบบนี้แบบเฮ้ยคุณทันเปลี่ยนให้หน่อยทันนี่พี่ทันนี่เปลี่ยนให้หน่อย ผมไม่รับทำนะครับ แม่งวุ่นวายมากแค่มาบอกเฉยๆว่าเออถ้าใครมีความพยายามอ่ะมันย้ายได้ ผมว่าปรึกษาได้นะฮะแต่ก็ทำมาระวังไว้นิดนึงนะฮะใครแบบไม่แม่นเรื่องหัวแรงตะกั่วอะไรพวกนี้ก็อาจจะชิบหายได้เหมือนกันนะฮะเพราะบอร์ดมันดิจิตอลเนาะหรือถ้าใครมีรีโมทสองสามอันอยากจะลองดูก็เอาเอาเลยฮะแต่ทั้งหมดนี้นะฮะแก้เพื่อแค่ให้มันบังคับได้เนียนยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะฮะซึ่งถ้าใครไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะคุณไม่ต้องย้ายเลยมันก็เล่นเดิมๆไปนะครับ นั่นแหละครับ แต่นี่ทันนี่ครับเล่นเดิมๆไม่ได้แล้วก็ไม่รับทำแน่นอนครับไปแล้วครับผม Tanny Chalala ครับไว้เจอในคลิปหน้าฝากที่จะ Subscribe และแชร์ด้วยสวัสดีครับ